วันนี้เราจะมาวิเคราะห์พระองค์นี้อีกทีนะครับ ซึ่ง พระองค์นี้นะครับเดิมทีแล้วผมจะ ในคลิปก่อนๆนะครับ ผมคิดว่าเป็นพระที่ไม่ถึงยุคนะครับ คิดว่าเป็นเนื้อพลาสติกนะครับ ทีนี้เรามา มีเวลานั่งส่องดูนะครับ มีเวลานั่งศึกษานะครับ เขาจะมี ด้วยกัน2องค์นะครับ ผมก็ศึกษาดูมาส่องดูกำลังจะ ทำคลิปเรื่อง พระ ที่ปลอมนะครับ ที่ทำเลียนแบบมีกายภาพอย่างไรนะครับ ซึ่งผมได้นำ ผมได้ส่องดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ไม่ใช่ พลาสติกตามที่เข้าใจกันนะครับ คือการความผิดพลาดของผมเองนะครับ ต้องกราบขออภัย เพื่อนๆทุกท่านด้วยครับ นี่แหละครับคือ การที่ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดการที่ไม่ดูดีๆก่อนนะครับ แล้วมา วิเคราะห์นะครับในพระสมเด็จนะครับ ทีนี้เราจะมา วิเคราะห์อย่างไรนะครับ ถึงรู้ว่าพระองค์นี้นะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ดูแล้วเป็นพระยุคต้นเลยทีเดียวครับ ซึ่ง เขาจะ มีการ ลงรักนะครับ มีการผสมด้วย ผงปูนเปลือกหอยนะครับ มี น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ที่ปกคลุมพื้นผิว และพื้นผิวเขาจะมีลักษณะหลายชั้นนะครับ ซึ่งดูเผินๆนะครับ เหมือนจริงๆนะครับ เหมือนพระที่ทำเทียมเลียนแบบขึ้นแล้วเอาไปทำความสกปรกนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ผมดูแล้วนะครับ ผมส่องดูเนื้อในนะครับ ว่าเป็น เกิดจากการงอกของปูนเปลือกหอยอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอกราบขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ด่วนตัดสินใจว่าเป็น พลาสติกนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นผงปูนเปลือกหอยนะครับนะครับ กระเทาะออกมานะครับ พระสมเด็จเวลากระเทาะนะครับ เขาก็จะ มีการงอกปกคลุมทันทีเลยนะครับ มี คราบฝ้าจางๆนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ งอกขึ้นมาเห็นไหมครับ จะเป็นนุ่มๆปุยๆนะครับ เห็นไหมครับ มีมวลสารให้เห็นหลายหลากนะครับ ใน ที่เนื้อในเนื้อในพระสมเด็จนะครับ เขาจะมี การงอกขึ้นมาใหม่นะครับ มี ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีแคลไซต์นะครับ ดูคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ บ่งบอกถึงว่า เป็นพระที่ ยุคต้นๆเลยทีเดียวนะครับ ในการ ในพุทธศิลป์นะครับ นี่นะครับ มีความงดงามมากนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับ ดูนะครับ เนื้องามมากนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ การตกผลึกนะครับ การแทรกของ น้ำมันนะครับ น้ำว่านนะครับนี่ครับ เขาจะมีการแทรกนะครับ มีการไหลนะครับ ของน้ำว่านนะครับ การงอกทับถมกันนะครับ หลายๆชั้นนะครับ จะเป็นพลาสติกได้ยังไงเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะงอกทุกหนึ่งโมเลกุลเลย ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ในการดูพระสมเด็จนะครับเราจะมองเผินๆไม่ได้จริงๆนะครับ นี่คือเป็นบทเรียนอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับ ผมมาดูอย่างละเอียดแล้วนะครับ มีเปลือกผิวนะครับ มีผิวหลายชั้นนะครับ พระองค์นี้นะครับ ความเป็นธรรมชาติดูสิครับ เขางอกขึ้นมานะครับ นะครับ การงอกขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นผลึกนะครับ เขาจะเป็นเหมือนเมฆเหมือนปุยเมฆปุยฝ้ายนะครับนะครับ พื้นที่ต่ำนะครับเขาจะมีการไหลเวียนไหลลงนะครับ ของ น้ำมันนะครับ เนื้อเขาจะนุ่มมากนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ในส่วนที่สูงเขาจะเป็นคลื่นลอนนะครับเห็นไหมครับ นะครับคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ อันนี้รู้สึกจะโดนขูดโดนกระแทะมานะครับ น่าจะล้างนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ น่าจะขูดดูนะครับ ความผิดพลาดหรือความมักง่ายของคนของผมนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีการวิเคราะห์เลยก่อนหน้านะครับ พระองค์นี้หยิบมาก็ เทียบเคียงกับพระ ในคลิปนั้นนะครับ น่าจะเป็นพระเก่าเหมือนกันนะครับ ที่เป็นสีเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ นะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ แห้งหากเลยทีเดียว แล้วก็มีการงอกทับซ้อนนะครับ มีแคลไซต์นะครับ ดูให้ละเอียดเลยนะครับ นะครับ มีงอกเก่างอกใหม่ทับถมกันนะครับ ทุกหนึ่งโมเลกุลเลยทีเดียวนะครับ ดูง่ายมากนะครับ ดูสิครับ ความงดงามนะครับ และความผิดพลาดของผมนะครับ ดูพุทธศิลป์ครับ อันนี้เป็น ช่างสิบหมู่แล้วนะครับ พระองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้น่าจะอยู่ในยุคกลางตอนต้นนะครับ ที่มี ช่างสิบหมู่นะครับมา ทำแม่พิมพ์แล้วนะครับ คราบลักต่างๆนะครับที่ อยู่บนพื้นผิวนะครับเขาก็จะผสมกลมกลืนนะครับเขาจะมีความกลมกลืนกับเนื้อพระนะครับ เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ซึ่งเขาจะ ผุดขึ้นมาจากด้านในเนื้อพระเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่เขาเอามาทาทับให้สกปรกนะครับ เขาจะเกิดขึ้นจากเนื้อในเลยนะครับ เห็นไหมครับ ซอกแขนนะครับ นี่ครับดูชัดๆนะครับ จากเนื้อในพระเลยนะครับ พระลักษณะนี้เราจะดูเผินๆไม่ได้นะครับต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับ ดูช่วยกันนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ พุทธศิลป์ลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะ เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อใช้เวลาเป็น เกือบ200 ปีนะครับเท่านั้นนะครับ เราสามารถ ชี้ชัดได้นะครับในพระสมเด็จนะครับ ความงามนะครับ ให้ชมความงดงามของ พระนะครับความเนื้อหนังมังสานะครับ พุทธศิลป์นะครับ รวมไปถึงคราบต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นแบบสมบูรณ์แบบนะครับน่าเป็นองค์ครูนะครับ ศึกษานะครับ ความสมบูรณ์แบบนะครับ มีการกระเทาะออกนะครับ อันนี้น่าจะกระเทาะมาหลายปีแล้วนะครับจุดนี้นะครับ ซึ่งเขามีการงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ครับ เห็นไหมครับกระเทาะหลายปีแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับ เรามาชมดูด้านหลังกันนะครับเห็นไหมครับ เขาจะมีหลากหลายมากนะครับในพระสมเด็จนะครับเห็นไหมครับ การ งอกเก่างอกใหม่นะครับ จะมีให้เห็นนะครับสมบูรณ์จริงๆนะครับพระองค์นี้นะครับ น่าศึกษาอย่างยิ่งนะครับเขาจะมีการทับถมนะครับ นี่เก่าใหม่นะครับงอกขึ้นมานะครับ มีแคลไซต์นะครับรอบๆบริเวณหลุมนะครับมีทางน้ำตานะครับเห็นไหมครับ แคลไซต์นะครับ ผลึกนะครับจะอยู่รอบๆมีทางน้ำตานะครับ นะครับ ใหม่ครับงอกใหม่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับงอกใหม่ขึ้นมานะครับ บริเวณของแคลไซต์นะครับ เขาจะ มีฐานการงอกนะครับ ในพระสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับ มีออร่านะครับมีความสว่างไสวเลยทีเดียวนะครับเขาจะมีฐานการงอกนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือกลุ่มของแคลไซต์นะครับ ซึ่งพระปลอมก็มีแคลไซต์จะเกิดจาก ยิปซัมนะครับที่เขาทำขึ้นมานะครับแต่เขาจะมีชีวิตเดียวนะครับจะอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะครับคือแคลไซต์นะครับในพระสมเด็จ นะครับ พระสมเด็จมีมากมายหลายฝีมือนะครับที่ทำขึ้นมานะครับซึ่ง เขาจะใช้กาวนะครับกาวยาแนว นะครับทำเป็นคราบแคลไซต์นะครับ ที่ปกปิดในร่องหลุมต่างๆนะครับแต่เขาจะไม่มีสีสว่างในลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับงอกใหม่นะครับ ซึ่งการงอกเขาจะอยู่บนพื้นผิวพระนะครับไม่ได้เกิดจากเนื้อในพระนะครับ จะดูง่ายกว่าพระที่แท้นะครับที่เขาเกิด โดยธรรมชาตินะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เขาจะงอกขึ้นมาทุกหนึ่งโมเลกุลนะครับในพระแท้นะครับเท่านั้นนะครับ พระที่สร้างขึ้นมาทำเทียมเลียนแบบนะครับเขาจะ ไม่งอกตามแบบตามหลักการของ CaCO3 อย่างแน่นอนนะครับเขาจะ ไม่มีขั้นตอนเหล่านี้นะครับซึ่ง ขั้นตอนของธรรมชาติของหลักวิทยานะครับศาสตร์นะครับของ ธรรมชาติวิทยานะครับจะต้องมีให้เห็นในพระสมเด็จนะครับเท่านั้นนะครับ ซึ่ง พระปลอมไม่สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับซึ่งห่างไกลอยู่นะครับงอกใหม่นะครับ เขาจะมีหลายมิตินะครับในพระสมเด็จนะครับเขาจะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่จุดเดียวนะครับการแทรกซึมของน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับเขาจะซึมเข้ามานะครับเป็นธรรมชาตินะครับนะครับนะครับ นะครับ เห็นไหมครับมีหลายมิตินะครับ มีหลายเฉดสีนะครับ ที่ พระปลอมไม่สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อ 80 ปีก่อนนะครับเขาจะใช้เนื้อเรซิ่งนะครับ ที่ปลอมแปลงพระสมเด็จนะครับเมื่อ 60 ปีไม่ถึง 80 ปีหรอกนะครับ พระสมเด็จนั้นนะครับเขาจะ โด่งดังเมื่อ 60 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ซึ่งนอกนั้นก็จะเป็นพระปี 8595 นะครับที่สร้างในยุคอินโดจีนนะครับ ในการที่เอา ผงสมเด็จมาทำนะครับแจกจ่าย ปลุกขวัญกำลังใจให้แก่ ทหารหาญนะครับที่ ได้ทำ รบมีสงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้นนะครับในยุคอินโดจีนนะครับ ปี 85 ก็ได้สร้างเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่ง พระปี 8595 นะครับเขาจะยังไม่มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ซึ่ง กายภาพเหล่านี้นะครับพระใหม่เขากำลังก่อตัวขึ้นนะครับก็จะมี ลักษณะ ใหม่กว่านะครับเขาจะไม่มี สิ่งเหล่านี้ให้เห็นนะครับ เห็นก็จะเป็นลักษณะของใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับยังไม่เก่าเท่าของเก่า นะครับ คือยังใหม่กว่ายังอ่อนกว่านั่นเองนะครับแคลไซต์ที่อ่อนกว่าหรือ ผลึกที่อ่อนกว่านะครับเขาก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ งอกใหม่งอกเก่าเขาจะมีทั่วทั้งองค์เลยนะครับพระองค์นี้นะครับมีความงามมากนะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ความงดงามนะครับ ครับ มีหลากหลายนะครับให้วิเคราะห์นะครับ มีใหม่มีเก่านะครับในการงอกขึ้นมานะครับ น่าศึกษายิ่งนะครับพระองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ตังอิ้วนะครับพระยุคนี้ยังไม่มีตังอิ้วนะครับ จะมี น้ำว่านนะครับและ น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ที่มีอยู่ในเนื้อพระนะครับพระยุคนี้นะครับ จะยังไม่ใช้ตังอิ้วนะครับ อันนี้พระองค์นี้เป็นเนื้อปูนดิบนะครับ ปูนดิบผสมปูนสุกนะครับ ในอัตราที่ลงตัวมากนะครับ มีการลงรักนะครับ ลงรักเก่านะครับเห็นไหมครับ พระจึงไม่ค่อยแตกลานเท่าไหร่นักนะครับ มีความใสมากนะครับเห็นไหมครับนะครับ นี่คือการงอกใหม่ขึ้นมานะครับ ขาวๆที่เห็นอยู่เป็นการงอกใหม่งอกใหม่ปนเก่านะครับเห็นไหมครับ มีความงามมากนะครับให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ มีเป็นคลื่นๆเหมือนปุยเมฆปุยฝ้ายนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับเขาจะ มี ลักษณะความเป็นธรรมชาติมากนะครับ เห็นไหมครับ ต้องขอกราบอภัยจริงๆนะครับกราบขอโทษจริงๆนะครับ ในการวิเคราะห์พระนะครับ บางทีอาจผิดพลาดไปนะครับ อย่างองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีการเกิดการงอกอันนี้เป็นพระล้างนะครับ จะเห็นมวลสารอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมาวิเคราะห์มวลสารครับ ในพระองค์นี้นะครับ เป็น พระที่สร้างขึ้นจากปูนดิบนะครับ ยุคปลายนะครับ ยุคปลายทั้งนั้นครับ อันนี้ยุคต้นนะครับนะครับ พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นเนื้อออกขาวๆตุนๆนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของปูนเปลือกหอยนะครับ นี่คือพระยุคปลายนะครับยุคต้นนะครับ นะครับ ที่ขาวๆเห็นพระเหมือนใหม่ก็เกิดจากการขับความชื้นออกมาเป็นคราบฝ้าขาวนวลๆนะครับ ให้เห็นนะครับ ครับเป็นอย่างนี้ทุกองค์แหละครับพระนะครับ พระสมเด็จจึงดูเหมือนพระใหม่นั่นเองนะครับ นะครับ พระสมเด็จนะครับ เป็นทุกองค์นะครับ ดูเพลินๆเหมือนพระใหม่ครับ ที่โดน เสียทิ้งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับก็จะไม่เหมือนองค์ละ10-20 ล้านหรอกครับครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพอยู่แล้วนะครับ ในพระสมเด็จนะครับ ครับท้ายที่สุดผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว จะมาวิเคราะห์ มวลสารนะครับในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับ รับชมกันมานะครับ เราจะมีสาระดีๆนะครับ ในการวิเคราะห์พระสมเด็จนะครับ อีกมากมายนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ สวัสดีครับ